นอนสบายกันเลย ฝนตกอากาศเย็น นอนสบายกันเลยลูก สีนวล ถุงเงิน นอนกอดตุ๊กตา สีนวลนอนลูกหลับตา หลับตา หลับตานะ สีนวล เออ หลับเลยนอนกอดตุ๊กตาลูก ถุงเงินนอนหัวห้อยเลยลูกนอนดีๆ ถุงเงินนอนดีๆนะลูก อืม อากาศเย็น อากาศเย็น สีนวล อากาศเย็น อากาศเย็นนอนกันสบายเลย เด็กๆนอนสบายเลย เออเออพุงป่อง ไหนดูพุงใกล้ๆหน่อย ดูพุงใกล้ๆหน่อย โอ้ย นอนนอนนอนท่ามัดใจแม่เลย ถุงเงินหนาวไหมลูก นอนหัวห้อย เหลือสองหน่อแล้ว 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 อืม